กล้าดีกลัวชั่ว เมล็ดพันธุ์กล้าเหยียดรากลงดิน ก่อนที่คุณจะมั่นใจคว้าพรอันประเสริฐเลิศสุดมาครอง ในฐานะมนุษย์สุดมั่นผู้หนึ่ง ต้องเตรียมใจของคุณให้พร้อมรับมันเสียก่อน และการเตรียมใจก็ไม่ยาก เริ่มต้นจากศึกษา วิเคราะห์ แยกแยะออกมาว่าศัตรูของความกล้าคือความกลัว ซึ่งความกลัวก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย กลัวดี กล้าดี ได้ดี อย่างความรักตัวกลัวตาย นี่ถือว่าเป็นความรู้สึกสามัญที่ควรจะเกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคน เพราะมันเป็นสัญชาตญาณที่ช่วยปกป้องชีวิตให้อยู่รอด รู้จักระแวดระวังภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับตนเอง เช่น กลัวงู กลัวเสือ กลัวถูกรถชน เป็นต้น ความกลัวชนิดนี้จัดว่าดี แต่ยังมีความกลัวที่ดียิ่งไปกว่านั้น คือ กลัวการทำชั่ว กลัวบาป กลัวตกนรก กลัวกรรมเวร เพราะกลัวแล้วช่วยยกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้น อย่างนี้กลัวแล้วได้ดี เราจึงควรกลัว ภาษาพระเรียกว่า หิริโอตปะ คือความละอายชั่ว เกรงกลัวบาป ในทางกลับกันยังมีความกลัวอีกชนิด เป็นความกลัวที่ฉุด เหนี่ยวรั้งพัฒนาการชีวิตไม่ให้เติบโต แม้บางครั้งยังไม่ตาย แต่เราก็ไม่โต เพราะอะไร เพราะกลัว ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าเปลี่ยนแปลง ไม่กล้าลงมือทำ ไม่กล้าสู้ ไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าออกจากความเคยชินเดิมๆ กลัวจะล้มเหลว กลัวผิดพลาด กลัวเสียใจ กลัวถูกปฏิเสธ จึงซ่อนตัวอยู่ในโซนสบาย comfort zone แทนที่จะก้าวออกไปเผชิญหน้าท้าทายปัญหาและอุปสรรค ชีวิตจึงติดแงกอยู่ในกรอบจำกัด แม้จะไม่ตาย แต่ก็ไม่โต หลายคนปรารถนาจะมีชีวิตในแบบที่ตนใฝ่ฝัน คิดโปรเจกต์ คิดนู่นนี่นั่นไว้สวยหรู แต่พอจะก้าวเท้าลงมือทำ ปรากฏว่าเกิดอาการกลัวขึ้นมาซะงั้น จริงๆแล้วความกลัวไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ที่น่าแปลกก็คือทำอะไรแล้วไม่กลัว ไม่หวั่นไหว ไม่รู้สึกอะไรกับเรื่องนั้นเลย แม้แต่น้อย อย่างนี้อาจจะผิดปกติ ชีวิตเข้าขั้นตายซาก ไม่ก็พิการทางจิตวิญญาณ ปราศจากความรู้สึกเหมือนหุ่นยนต์ ไปถามดูเถอะ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดง นักพูด นักธุรกิจ หรือนักอะไรก็แล้วแต่ หลายคนอาจคิดว่า พวกเขาคงปราศจากความกลัว เพราะคนเหล่านี้ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ดูมั่นใจไปเสียทุกอย่าง ซึ่งไม่เป็นความจริงเลย แม้แต่นักพูดระดับแถวหน้าของเมืองไทย เปิดเผยว่า ทุกวันนี้ตอนขึ้นเวทีพูดต่อหน้าสาธารณชน เขาก็ยังกลัว ยังตื่นเต้น ยังประหม่าอยู่ทุกครั้ง หรือนักธุรกิจก็ยังกลัวว่าจะวิเคราะห์เกมธุรกิจผิดพลาด อาจจะลงทุนไปแล้วไม่ได้ตามที่คิด ก็เลยกลัวว่าจะขาดทุน ไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่สิ่งที่ทำให้บุคคลเหล่านี้แตกต่าง และก้าวข้ามความกลัวมาได้ คือพวกเขากล้า กล้าตัดสินใจ กล้าที่จะถูกปฏิเสธ กล้าลงมือทำ ทำทั้งๆที่กลัว ยกตัวอย่าง ชายหนุ่มคนหนึ่งถูกปฏิเสธว่าสมองช้าไม่ชอบเข้าสังคม และล่องลอยอยู่ในความฝันอันโง่เขลาของตัวเองตลอดเวลา ชายคนนั้นมีนามว่าอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งศตวรรษที่ 20 ชายกลุ่มหนึ่งเป็นนักดนตรี พวกเขาเคยถูกปฏิเสธจากผู้บริหารคนหนึ่งของค่ายเพลง โดยเหตุผลว่าไม่ชอบเสียงเพลงของพวกเขา และกลุ่มนักดนตรีที่เล่นกีตาร์กำลังจะหมดสมัยแล้ว ชายกลุ่มนั้นมีชื่อวงว่า The Beatles หรือสี่เต่าทอง วงดนตรีชื่อดังระดับตำนานของโลก ชายคนหนึ่งหลงไหลคอมพิวเตอร์อย่างมาก ครั้งหนึ่งเขาเคยเสนอระบบซอฟต์แวร์ให้กับบริษัท Apple Computer แต่ถูกปฏิเสธอย่างไม่ไยดี และเคยถูกบริษัท IBM มองว่าแค่เด็กๆ ปัจจุบันชายคนนี้คือผู้นำบริษัทซอฟต์แวร์ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลก เขาชื่อบิลเกต ผู้ก่อตั้ง Microsoft ได้กลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก ครองทรัพย์สินกว่า 46,000 ล้านเหรียญ ที่สำคัญคือเป็นผู้ให้การช่วยเหลือด้านเงินทุนกับบริษัท Apple Computer ในเวลาต่อมา ประเด็นก็คือผู้ชายเหล่านี้กล้าดีอย่างไร ถึงได้ผงาดขึ้นมาอยู่แถวหน้าของโลก ชีวิตคนเราเมื่อมาถึงจุดหนึ่งที่จะต้องเติบโตขึ้นไปอีกระดับ ย่อมต้องพบกับความเปลี่ยนแปลง คนเหล่านี้กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ในขณะที่คนส่วนใหญ่กลัวการเปลี่ยนแปลง แน่นอนการเปลี่ยนแปลงอาจนำมาซึ่งความผิดพลาด ความเจ็บปวด การสูญเสีย หลายคนเลยกลัวการเปลี่ยนแปลง ไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าตัดสินใจ โดยหารู้ไม่ว่า ถ้าเรายังทำในสิ่งที่เคยทำ ก็จะได้ในสิ่งที่เราเคยได้มาแล้วเท่านั้น ลองนึกถึงหนอนตัวอ้วน หากมันกลัวการเปลี่ยนแปลงในขั้นตอนเข้าดักแด้ หนอนอ้วนน่าเกลียด ก็จะไม่มีวันกลายเป็นผีเสื้อปีกสวย โบยบินเป็นอิสระได้เลย ฉันใดก็ฉันนั้น เหตุเปลี่ยน ผลเปลี่ยน ถ้าเรายังทำแบบเดิม เราก็จะได้เหมือนเดิม หากต้องการได้ในสิ่งใหม่ที่ไม่เคยได้มาก่อน เราก็ต้องกล้าทำในสิ่งใหม่ที่แตกต่าง แก้วกล้าหนึ่งในพรอันประเสริฐสุดของมนุษย์ ความกล้าเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งที่ธรรมชาติมอบให้มนุษย์ ดุจพรอันประเสริฐที่พิเศษสุด เพราะช่วยยกให้มนุษย์อยู่ในฐานะที่เหนือกว่าเทวดาและพวกต่างดาวในทวีปอื่น ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในติฐานสูตรว่า มนุษย์ชาวชมพูทวีปมีดีเหนือกว่าชาวอุตรกุลุทวีป และเทวดาชั้นดาวดึงส์โดยฐานะ3ประการ 1. เป็นผู้กล้ากล้า 2. เป็นผู้มีสติ 3. เป็นผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ คำว่าแก้วกล้าหมายถึงความกล้าหาญมีกำลังใจแข็งขัน เกิดความกระตือรือร้น เกิดความอุตสาหะ มั่นใจที่จะทำให้สำเร็จจงได้ สู้งานไม่หวั่นระย่อ ไม่กลัวเหนื่อย ไม่กลัวยาก ภาษาบาลีใช้คำว่าวิริยะ เพราะฉะนั้นกล้าทำดี ถ้ากล้าดีก็ต้องกล้าในการทำความดีเท่านั้น ทางพระท่านจึงจะถือว่าเป็นผู้กล้า แต่ถ้ากล้าทำชั่ว กลัวทำดี อย่างนี้เรียกว่าคนพาล ส่วนพวกที่กลัวกลัวกล้ากล้า อย่างนี้เรียกว่าคนโลเล ไม่กล้าตัดสินใจ ตกลงใจกับตัวเองไม่ได้ว่าจะเอาอย่างไร สำหรับคนโลเล หวังว่านิทานเรื่องนี้อาจช่วยคุณหรือคนที่คุณรักได้ เช้าวันหนึ่ง เมล็ดพืชสองเมล็ดที่วางเคียงกันอยู่บนดินอันร่วนซุยได้สนทนากัน เมล็ดพันธุ์แรกเอ่ยว่า ข้าอยากโต ข้าอยากให้รากชอนชัยลงไปใต้ดิน เพื่อออกกล้าแตกหน่อ พุ่งขึ้นมารับแสงอาทิตย์อันอบอุ่น และสัมผัสกับความงามของน้ำค้างยามเช้าบนกลีบดอก ข้าอยากคลี่เกสรให้เหมือนกับผืนธง เพื่อต้อนรับการมาเยือนของฤดูใบไม้ผลิ และแล้วเมล็ดพันธุ์แรกก็ตัดสินใจงอกงามเติบโต ส่วนเมล็ดพันธุ์ที่สองกลับพูดว่า ฉันกลัว หากฉันหยั่งรากลงไปในดิน กลัวพวกตัวตุ่น พวกหนู พวกแมลงจะมากัดกิน และอะไรต่อมิอะไรอีกมากมายในความมืด พื้นดินก็แข็งกระด้างเกินไป กลัวว่าหน่ออ่อนของฉันจะบุบสลายไปเสียก่อน หรือถ้าฉันแย้มดอกใบแล้ว กลัวว่าทากจอมฉวยโอกาสจะมากัดกิน หรือไม่ก็พวกเด็กมือบอนมาลิดรอนดอกใบฉันไป ไม่เอาดีกว่า คิดแล้วได้ไม่คุ้มเสีย ฉันจะรอให้ปลอดภัยก่อนจึงค่อยเติบโต ว่าแล้วเมล็ดพันธุ์ที่สองก็รอต่อไป แม่ไก่ตัวหนึ่งเดินหาอาหารตามพื้นดิน ผ่านมาเห็นเมล็ดพันธุ์ที่กำลังรอคอยการเติบโตเข้าพอดี มันจึงจิกกินเมล็ดพันธุ์นั้นด้วยความอร็ดอร่อยทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ไม่กล้าเสี่ยงและไม่กล้าเติบโต มักจะถูกชีวิตกลืนกิน สอดคล้องกับที่ทีโอดอร์ รูสเวลต์ประธานาธิบดีผู้ยิ่งใหญ่แห่งสหรัฐอเมริกากล่าวไว้ อย่ากลัวความผิดพลาด เพราะคนที่ไม่เคยทำผิด คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย แน่นอนถ้าเลือกได้ทุกคนย่อมอยากเป็นผู้กล้า ไม่มีใครอยากเป็นคนขลาดกลัว ภาษาบ้านๆเราเรียกกันว่าปอดแหก ตาขาว คำถามคือทำอย่างไรให้สามารถกำจัดความกลัว เพิ่มพูนความกล้าให้กับตนเอง เคล็ดวิชาก้าวข้ามความกลัวเพิ่มพูนความกล้า วิสูตรแสงอรุณเลิศ นักเขียนชื่อดังระดับ bestseller บอกไว้3ขั้นตอน 1. อย่ารอให้พร้อมแล้วค่อยลงมือทำ 2. อย่าคาดหวังว่ามันจะสมบูรณ์แบบตั้งแต่ทำในครั้งแรก 3. กล้าลงมือทำ ทำทั้งๆที่แม้ว่าคุณจะกลัวอยู่ก็ตาม ขุนเขาสินธุเสนเขจรบุตร นักเขียนรุ่นใหม่ไฟแรง ผูกเป็นประโยคคล้องจอง แนะนำไว้อย่างน่าสนใจ ความกลัวจะพองตัวเมื่อเราหลับตา แต่เมื่อเราพุ่งเข้าเผชิญหน้ามันจะหายไป หมายความว่าเมื่อกลัวปุ๊บ แทนที่จะถอย ก็ให้กวักมือต้อนรับมัน เผชิญหน้าท้าทายมัน และเมื่อเราท้าความกลัวให้มาอีก มันจะหายไป จำไว้ว่าเมื่อไหร่ที่เรากลัวให้เราก้าวเข้าไปข้างหน้าหามันมากขึ้น แต่ต้องเป็นความกลัวที่ก้าวข้ามแล้วเราไม่ตาย แต่ทำให้เราเติบโต สอดคล้องกับที่พระพุทธเจ้าตรัสแนะนำไว้ในพยเพลวสูตร ในคืนที่พระองค์กำลังเจริญสติวิปัสสนากรรมฐานอยู่ในป่าเพียงลำพัง จู่ๆความกลัวก็เกิดขึ้น เมื่อความกลัวเกิดขึ้น พระพุทธองค์ทรงดำริว่า เพราะเหตุใดเราจึงจะยอมให้ความกลัวที่เกิดขึ้นคุกคามเราอยู่ฝ่ายเดียว ทางที่ดีเราควรจะกำจัดความกลัวและความขลาดที่เกิดขึ้นกับเราในอิริยาบถนั้นๆ เมื่อเรากำลังจงกรมอยู่ แล้วความกลัวและความขลาดเกิดขึ้น เราก็จะไม่ยืน ไม่นั่ง ไม่นอน จะจงกรมอยู่อย่างนี้ จนกว่าจะกำจัดความกลัวและความขลาดนั้นได้ หรือเมื่อเรายืนอยู่ ความกลัวและความขลาดเกิดขึ้น เราจะไม่จงกรม ไม่นั่ง ไม่นอน จะยืนอยู่อย่างนี้จนกว่าจะกำจัดความกลัวและความขลาดนั้นได้ ไม่ว่าเราจะนั่งอยู่ นอนอยู่ หรือจะอยู่ในอิริยาบถใดก็ตาม หากความกลัวและความขลาดเกิดขึ้นในอิริยาบถใด เราก็จะอยู่ในอิริยาบถนั้น จนกว่าจะกำจัดความกลัวและความขลาดนั้นได้ ประการต่อมา เคล็ดวิชาเพิ่มพูนความกล้าในสารัชสูตร พระพุทธเจ้าตรัสแนะนำไว้ว่า คุณธรรมเครื่องมือทำให้เกิดความแกล้วกล้ามีอยู่5ประการดังนี้ 1. เป็นผู้มีศรัทธา 2. เป็นผู้มีศีล 3. เป็นพหูสูต 4. เป็นผู้ปรารภความเพียร 5. เป็นผู้มีปัญญา และทั้งหมดนี้คือเคล็ดวิชาก้าวข้ามความกลัว เพิ่มพูนความกล้า ซึ่งคุณจะมั่นใจได้เลยว่าใช้ได้ผลอย่างแน่นอน 100% ชัวร์ฟันธง ย้ำอีกครั้งก่อนจาก ความกลัวมันกลัวผู้กล้า แต่ต้องเป็นความแกล้วกล้าหรือกล้าดี ไม่ใช่บ้าดีเดือด คนที่กล้าดีคือผู้ที่กล้าทำในสิ่งที่แตกต่างอย่างสร้างสรรค์ หากยังคงทำในสิ่งที่เคยทำมาแล้ว ก็จะได้ในสิ่งที่เคยได้มาแล้วเท่านั้น ประกายแสงพรอันประเสริฐ กล้าดีกลัวชั่ว ความกลัวมีทั้งข้อดีและไม่ดี กลัวบาป กลัวกรรมเวร อย่างนี้ดีควรกลัว แต่ถ้ากลัวล้มเหลว กลัวผิดหวัง กลัวการเปลี่ยนแปลง อย่างนี้ไม่ดี กลัวแล้วจะไม่โต ต้องกล้าเสี่ยง กล้าตัดสินใจ กล้าสู้ กล้าที่จะถูกปฏิเสธ กล้าทำในสิ่งที่ดี ภาษาพระเรียกว่า แก้วกล้า หรือวิริยะ ถือเป็นหนึ่งในพรอันประเสริฐสุดของมนุษย์ที่เหนือกว่าเทวดา และพวกต่างดาวในทวีปอื่น วิธีกำจัดความกลัวเพิ่มพูนความกล้า คือการเข้าเผชิญหน้าท้าทายกับความกลัว ดังนั้นจงกล้าลงมือทำ ทำทั้งๆที่กลัว แล้วความกลัวมันจะหายไป